สำหรับวัตถุดิบในการทำแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีไก่ค่ะ อันนี้เราใช้ประมาณ 700 กรัม เป็นส่วนสะโพกติดน่องนะคะ แล้วเราก็นำมาหั่นนำมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆกันนะคะ กะทิ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเนี่ย แล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนอะนะคะ ก็สามารถเลือกปรุงได้ตามชอบนะคะ ไม่ได้กำหนดเป็นอัตราส่วนของเครื่องปรุงรสนะคะ พริกแกงค่ะ อันนี้ประมาณ เจ็ดสิบ กรัมค่ะ ใบโหระพา สิบ กรัมค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดองอันนี้ประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ เมื่อเราทราบวัตถุดิบต่างๆแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดค่ะ เมื่อเราผัดจนพริกแกงเริ่มหอมนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่กะทิลงไปทีละน้อยนะคะ เราจะค่อยๆใส่กะทิแล้วก็ผัดไปด้วยนะคะ จนกว่ากะทิจะแตกมันนะคะ พอกะทิเริ่มแห้งแบบนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนพริกแกงกับกะทิของเราเนี่ยแตกมันแล้วนะคะ จะสังเกตว่าจะเป็นน้ำมันออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้กะทิไปประมาณครึ่งสูตรนะคะ อีกครึ่งสูตรเราจะใส่ตอนที่เราผัดไก่จนสุกแล้วนะคะ โอเค เมื่อเราได้พริกแกงที่แตกมันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดกับพริกแกงค่ะ เมื่อเราผัดจนไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ และเมื่อเราผัดจนหน่อไม้และไก่เข้ากันนะคะ เราจะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้ชอบอ่าให้น้ำแกงข้นแบบนี้นะคะ เราสามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปประมาณ สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะตั้งไฟปานกลางก่อนนะคะ ทิ้งไว้จนกว่าเนื้อไก่จะสุกดีนะคะ เมื่อเนื้อไก่ของเราสุกแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติกันค่ะ ก่อนจะปรุงแนะนำว่าชิมก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงแต่ละยี่ห้อนะคะ ก็จะมีความเค็มที่ไม่เหมือนกันนะคะ บางยี่ห้อก็เค็มมาก บางยี่ห้อก็เค็มน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชิมก่อนค่ะ เมื่อเราชิมแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ และเมื่อเราปรุงจนได้รสชาติที่ถูกใจแล้วนะคะ เราก็จะลดไฟลงให้เหลือไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ตั้งไฟไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่ของเราจะเปื่อยดีนะคะ สุดท้ายนะคะ เมื่อเนื้อไก่ของเราเปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เป็นเมนูแกงที่ทำง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ และหากว่าเพื่อนๆมีเมนูที่สนใจอยากจะให้ทางช่องของเราทำให้ดูก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ